อ่า เดเนียเป่า พั่วได้พั่วพั่วหนึ่ง จะเอาไหมคุณเน็ก
อ่ะงั้นก็เก็บไป
เอาได้ทั้งคู่เหรอ ตู้ได้คนเดียว
เอาซื้อไปบ้าเกมหิวตังค์
เออปืนพกร้ายแรง เห็นหลุมศพแล้วไม่ค่อยรู้สึกดีเลย
ไฟ
รู้สึกไม่ค่อยดี
key and unlock the door แสดงว่าต้องไปขุด เซนนั้นบอกละ
<laughs> จริงด้วย
<laughs> เอา
อุ้ย กุญแจ
ไข
ไม่ใช่ไข่แล้วจำสแกร์ โอ้ไม่มี
สำรวจ
ให้ประตูปิดให้ด้วยรู้สึกดี
พาสุก้า
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เย้ ในบ้านเลยเหรอ
crazy
คุณเน็กเจอเปล่าว่ามันคือตัวเนี้ย
ไหน
ตัวเนี้ย
โมชิบหายเลย
โอ้ยห้าห้าโล
Clean the cabin
ทำความสะอาดห้องโดยสาร นี่ไง ตรงหน้าเลยตรงขยะ
ปึ๊บ
นี่ไงหมดละ
เยี่ยม
หมดแล้วครับแม่
Throw the trash อะไร
โยนถังขยะด้านนอก อันนั้นนับเป่า
เนี่ย
ก็
นี่ไง
ใช่แล้วครับ มีห้องน้ำสาธารณะด้วย
Return inside ไป
อ่ะ รอด้วยครับแม่ เฮ้ย
ฮะ
โดนคนเดียวเหรอคุณเอ็ก โอ้โดนคนเดียวเหรอ อ๋ออยู่นี่
ไม่โดนโดนโดนหมดคุณ What the hell
เข้าบ้านเลย เอาไปทิ้งถังขยะได้ไหมพวกนั้น
Get some rest and play นอน
ปล่อย ก่อน
นี่ไง sleep
ให้นอน ว่าไง โอ้
อะไรวะ พระผู้เป็นเจ้า
เฮ้ยผีไล่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปิดวิทยุ ปิดวิทยุ
เร็วเร็วเร็ว เทินเทินเทิน
ปิดปิดดิ เมื่อกี้นี่เพลงของโมนาลิซา
ไม่รู้ ไม่ได้ติดตาม
บางทีมีเงื่อนงำที่ไม่ชอบดี หรืออะไรที่ฆ่าเขาไป
Search for cabin อะไรวะ
เงื่อนงำ ไปเลยหัวกวาง มีสองจุดอ่ะคุณเน็กเช็คหน่อยดิ
มันให้หา หาอะไรอ่ะ
ขอแค่หาขอให้หาแค่ในบ้านเดี๋ยวปะ
ใช่
ไม่แน่นะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ แค่นี้เหรอ แค่ขยับกล่องเหรอ
อ๋อนี่ไง
เออ อันนั้นเหรอ โอ้นี่ไงคุณเน็กเจอแล้ว คุณเน็ก
อะไรอ่ะ
โน้ต
The Creature with the Deer School
ที่มีกระโหลกที่ทำว่า มีสะกดรอยตามแต่ว่า จะไม่มีเวลาตอนที่เขาตัดที่จะยุติความระวังสันโคแปรไทย เขาจะตาย พิธีกรรมอาจเป็นวิธีเดียวที่หยุดเขาได้ พิธีกรรมเหรอ ลุง ไอ้ปู่ปู่มีปืนติดบ้านงี้เลยเหรอปู่ ปู่แล้วยิงมันก็ได้นะปู่
ในสมัยสงครามเวียดนาม
เนี่ยก็ด้วย เฮ้ยจำนั่นเรานั่นได้เปล่า
Grab the candle
มาเทียนจาก โรงเก็บนั่นไง โรงเก็บของด้านนอก
เฮ้ยเหี้ยพ่อ
เย้ เย้
<laughs> โอเคได้เรียนแล้ว
นี่ไงได้เทียนแล้ว เย้ เออคุณเอกได้ วางเทียนนะคุณเอกไปเอาไปวางกัน
ไปช่วยกันวาง
เออ เออเออ
โอ้ โอ้ โอ้
เอาแล้วเปิดให้มันเข้ามาที่ลึกๆคือต้องถ้ามันเกิดมาต้องไปปิดประตูใช่ไหม
เนี่ย Oh no
หรือต้องเปิดไฟฉายใช่
ไม่รู้ โอเค
แปลไม่ออก ผมแย่
เออ เอ็งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวฉันจะอยู่ตรงนี้เอง
รับทราบรู้เรื่อง
นั่นไง
เฮ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้ กลับไล่ คุณเด็กไปอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงกลางฝั่งนี้กลางระหว่างสองเลยกัน เออละสุดท้ายไม่ได้ทำอะไรคุณเด็ก
คงไม่ยาก รู้อะคงไม่ยากหรอก
ไม่ได้ยากตรงที่เรารู้พิธีกรรมไม่หมดเนี่ยเฮ้ยตรงนี้อันนึงรอบนึง ที่เดียวสองรอบ
พอเวลาหมดไป
มันจะน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวเนี่ย แล้วแต่ปืนมันเอาไว้ทำอะไรอะ
<laughs> ยิงหนี
ขั้นตอนสุดท้ายยิงผีเหรอขั้นตอนสุดท้ายเหรอที่เขาว่ากันนั่นน่ะผีมันรักผมมากเลย
ถือปืนเข้าไปยิงตบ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 
มันมาจากฝั่งผมอะ แต่ปืนที่มันให้เรามาก็ปืนของเล่นเด็กเนี่ยนะ
เอาไว้ขู่
โอ้ยขู่ สิวิ มันจะเก่งทำไมวะ เกมผีอย่างนี้
เอ๊ะขมิบ <laughs> ขมิบตูด
อย่าพูดงั้นดิ
<laughs> นี่
โอ้ อะไร it's over มันจบแล้ว จบแล้วจริงๆเหรอ
อืม
ฉันออกจากที่นี่ น่าจะไม่ได้ออกแล้วแหละ
ไป หนี
ชักปืนแล้วชักปืน
เดี๋ยวนะ
ฉันควรตรวจสอบว่าทุกอย่างโอเคไหม ออกไปดิ
Investigate ให้สำรวจข้างนอกเหรอ
ใช่เป็นปืนของเล่นจริงด้วยยิงแล้วมันเสียงแบบบอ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 
เออ
อ่าศพหาย เอ้ย
ดูหาย
เอา อะไร ฉันต้องออกไปจากพื้นที่นี้ตอนนี้
มู
รถอยู่ไหน
เนี่ย get to the truck
อันนี้รถบรรทุกเหรอ
ไม่รู้
ใครขับ <laughs> ผมไม่อยากขับเลย
รถเทสลาขับออโต้
จอ
ไม่ต้องห่วง
เทสลาสตาร์ทไม่ติด
<laughs>
ว่าแล้วว่าแล้วมันต้องสตาร์ทได้ติด
เอาแก๊สอะไรวะเทสลาใช้แก๊ส
น้ำมัน เป็นต้องการน้ำมัน
เหมือนจะไม่ได้ออก
เดี๋ยวดู ไฟอาจจะดับ หาไม้นี่เต็มไปหมดเลย ไปรถแรกคุณเอก
จะไปทำไมเทสลาสีแดง
เทสลาที่ขับไม่ได้ นั่นอะไร
What was that
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่อยู่แล้ว
ไหนไม่รู้ไม่เห็น
เสียงมันเหมือนกับเสียงคุณปู่ ไอ้หับน้อยปู่มึงก็แหละผี
เกต
ปู่มึงตายไปแล้วไอ้หำน้อย นั่นแหละผี
พล็อตหนังผีอ่ะแบบเนี้ยตายทุกรายอ่ะ
น่าจะได้เป็นบอสไฟท์อ่ะ กับปืนของเล่นเนี่ยนะ
โคตรเชี่ยหาเลย โอ้ย
เอ้า
ตกใจตกใจ
เอาไม่ใช่ว่าปู่มึงตายแล้วเหรอจิมมี่
มากลับไป
กูบอกแล้ว
เซ็น
นั่น
นั่นไง
โอ้น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันดี เออมีสองอันให้สองคน
สามสิ
เอ้ามีสามอันเหรอ
แสดงว่ามันอยู่ในนี้แหละ
นี่ไงตัวเนี้ย
เยี่ยม
เดี๋ยวเก็บเองคุณเน็ก
กลับไป
ทำไมเราถึงไม่วิ่ง
นี่ไงว่าละ
โอ้ไปไปไป ไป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 จะไปหาว่าทำไม อันนี้วิ่งแล้วเหรอ
<laughs>
อันนี้เรียกวิ่ง
เออนี่แหละวิ่ง
เอ้ยมันวิ่งตามมาด้วยความ
อู้
เร็วจริงปะวะ
เร็วเฮี้ยเฮี้ยเลยแหละ
โอเคก็เร็วจริงแหละ
เออ
คุณเน็กตายเหรอ
ไม่ตาย
มันหายไป เออ อันนั้นคือแบบอาณาเขตของผีอยู่ กลับบ้านทำไมเราถึงไม่สตาร์ทรถ
<laughs>
ไม่ในเตาผิง อืม
เยี่ยม หน้าต่างก็ไม่ปิด
นั่นน่าจะพอสำหรับคืนนี้ใช่ ปิดหน้าต่างก็คงไม่ต้องเพิ่มไฟละมั้ง
Get some bread.
พักผ่อนบ้าง พักผ่อนบ้างปิดหน้าต่าง ปิดไม่ได้
เป็ด
การระแวงขั้นสุด เดี๋ยวจะเป็นแบบรอบที่แล้วเดี๋ยวไปปิดวิทยุอีกหรือเปล่า ผมเมาได้อย่างอิสระ
ลุ้นเอา
อ๋อ
เอ๊ะ
ทำไมมันตึก
โอ้ย
อ้าว เดินมาเห็นแต่ไฟไม่เห็นศพ
<laughs>
พิธีกรรมทำให้มันโกรธเด้อ
โมโน
แล้วนี่ศพใครอ่ะ นี่ศพใคร
สปู
ไม่รู้ปู่แล้วนอนซากอยู่ในหลุมแล้วอะ
หรือเปล่า Put fuel in the truck
อันนั้นเรียกรถบรรทุกได้ครับ
มันคือเทสลา
เทสลารถบรรทุก แต่เอาขึ้นรถละ
Let's go เลยไฟฉายลอย
อ่า
ด้วย
เออกำลังจะพูดเลย อ้าว
ไอโย chapter 1
เอ้า ไม่ได้มีบทเดียวด้วย